สวัสดีจ้ะ มาเดินเที่ยวกันนะจ๊ะ เดินเที่ยวกันจ้ะ มือเย็นนะจ๊ะพี่น้อง มือเหี่ยวเลยเห็นไหมเนี่ย มือเหี่ยวแล้วก็แดงนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย พาดูบรรยากาศ บรรยากาศหิมะนะคะ หิมะ <laughs> หิมะ นี่ถนนนะคะ เขาก็กวาดนะ เขามีรถมากวาดตรงทางนะ ทางเดินนะ ทางเดิน ตรงนั้นก็จะเป็นที่อีกที่นึง โอ้ย เย็นมือนะจ๊ะ ลืมใส่ถุงมือจ้ะ ลืมใส่ถุงมือมันก็เย็นนะสิคะพี่น้องขา โอ้ย ดูในคลิปเหมือนไม่เยอะเนาะ แต่ดูนอกคลิปแล้วมันเยอะนะ เยอะมาก โอ้ย มือเย็นพี่น้อง <laughs> ลืมใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือก็กดไม่ได้เลยพี่น้องเลย เดินเร็วนะจ๊ะ เดินเร็ว ตาลายก็ขอพระอภัยมณีด้วยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้โห บ้านสวยๆ เต็มไปด้วยหิมะนะพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ เหมือนเดิม โอ้ย หนาว เสียงเศร้าเสียงเงียบก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาเขามาเบิ่งสนามนี่ก่อน โอ้โห โอ้ เหมือนอยู่ในสรวงสวรรค์เลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทางนี้ด้วย <laughs> ทางนี้เดี๋ยวอีกหน่อย หมดหน้าหนาวนี่ก็เขามีอะไรนะ บ้านเราเขาเรียกอะไร ตลาดเนาะ ตลาดนัด แต่ก็มีสวนสนุกด้วยนะ เออ บ้านเราก็ตามงานวัดเนาะ Hej. <laughs> Er det koldt?
Ja, lidt.
Minut sæk i det. เออ บ้านเราก็คล้ายๆ คล้ายๆ งานวัดนั่นแหละ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันก็มีขายของ มีของเล่น มีอะไรทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้เนาะ เออ แต่ที่นี่เราจะไม่เข้าไปทางนี้นะ วันนี้คุยกับคนนี้เมื่อกี้เนี่ย คุยกับเขา เขาไปซื้อของมา มันนะ หิมะมันคงไม่ละลายไวเนาะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งเด้ เห็นปะ เห็นปะ มันเป็นน้ำแข็งพี่น้อง มันไม่ละลายไวหรอก เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง -6 จ้ะ ลบไม่เยอะแต่ก็หนาวนี่พี่น้อง -6 นี่ก็ถือว่าหนาวแล้วเด้ เดินไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดินเอาออกกำลังกาย หน้าหนาว ความร้อนจะไม่มี เหงื่อก็จะไม่มานะจ๊ะ มีแต่แข็งมาจ้ะ มือนี่แดงหมดแล้วพี่น้องเห็นบ่ แดงแล้วก็แตกด้วยนะ มันแดงแล้วมันแตก เห็นบ่ แก้มนี่ก็แดงอ่องต้องแล้วพี่น้อง ไม่ต้องไปทาสี ทาไอ้นั่นแล้ว มันแดงของมันเอง <laughs> ยิ่งคนขาวนี่จะแดงทั้งหน้าเลยนะ ฝรั่งน้อยอ่ะ จะแดงทั้งหน้าเลย เดินเร็วหน่อยนะพี่น้องจ๋า เริ่มชมดูหลายลีหึ ที่นี่เขาเรียกหลายลีหึนะ เนี่ย ก็กว้างอยู่นะ โอ้ย เหนื่อย หลายลีหึ บ้านเราเขาเรียกอะไรอะ อพาร์ตเมนต์เหรอ เออ อพาร์ตเมนต์ แต่บรรยากาศก็โอเคอยู่เด้วันนี้ แต่ความหนาวก็ไม่ลดละนะคะพี่น้อง ความหนาวก็ยังไม่ลงนะ ถึงยันวาแล้วเนาะ พี่ปัว พี่ปัว เออ ไม่ใช่สิ ลืมไปว่าเราพูดภาษาบ้านเขาเนาะ ถึงมกราแล้วเนาะ แล้วก็กุมภา กุมภานี่ก็เริ่มจะจางไปแล้วล่ะ ดอกไม้ก็เริ่มขึ้นนะจ๊ะ ผักเผือกก็เริ่มป่ง เออ ดอกไม้ก็เริ่มขึ้น ผักเผือกก็เริ่มป่งนะพี่น้อง โอ้ย ต้องระวังด้วยเด้อ เป็นน้ำแข็งเด้อพี่น้องจ๋า เป็นน้ำแข็งจ้ะ โอ้ย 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 บริษัทนี่เพิ่นบ่เบิก บริษัทนี่เพิ่นบ่มาเบิกออกจากถนนยางเลย เบิ่งแน่ล่ะ ค่าคนลื่นคนมื่นนี่ เสียเงินเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ยอมเอาออกจากถนนทางยางนี่ มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นบริษัท เป็นไอ้ออฟฟิศเขาไง ที่จริงเขาต้องเบิกออกเด้ เห็นบ่ ทุกทาง ทุกทาง ทางเขาจะเบิกออกตามถนนยาง ยางแล้วมันอันตราย นี่ต้องเบิกออกอย่างนี้ อย่างที่เขาทำนี่ เอ้ย เฮ้ย เย็นมือแล้ว เดี๋ยวจะได้ลาพี่น้องแล้วพี่น้อง หนาวแล้ว เย็นมือแล้ว ถือบ่ไหวแล้ว บายบาย